ลุคผมยาวหน้าเปลี่ยนมาก แบงค์โดนแซวสวยมาก อีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตชื่อดัง แบงค์ ธิติ มหาโยธารักษ์ หลายคนรู้จักหนุ่มแบงค์จากซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่น หลังจากนั้นเขาเองก็มีผลงานการแสดง และอีกหลากหลายผลงานหลากหลายด้าน ให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่เรื่อยๆ หนุ่มแบงค์มีอินสตาแกรม แอท แบงค์ อันเดอร์สกอร์ ธิติ ให้แฟนคลับได้ติดตามชมรูปภาพหล่อๆของเขา ล่าสุดหนุ่มแบงค์ได้โพสต์ภาพตัวเอง แปลงโฉมเป็นหนุ่มผมยาว ถ่ายรูปแบบหันข้าง พร้อมแคปชั่นบอกว่า อุ๊ย หน้าลอย งานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยสนั่น บอกกันว่าลุคนี้สวยนะ แถมแซวบอกขอจีบอีกด้วย ลุคผมยาวจะเป็นอย่างไรไปชมกันจ้า